ภาค่ะ ในเรื่องก็รับบทเป็นมิวค่ะ มิวก็จะเป็นเพื่อนของคิวกับโจที่ทำงาน แล้วก็ชอบกัดกับโจตลอดเวลาใช่ค่ะแต่จริงๆก็แอบชอบเขาอยู่
ครับผม อ๋อก็จะเป็นความรักอีกแบบหนึ่ง ต่อไปคุณเอครับเชิญครับ
เรื่องไม่รู้เรื่องก็วันแรกค่ะเขาถามหนูเลยแบบเจอกันปกติเธอชื่ออะไรอะไรใช่เขาบอกว่าเนี่ยเมื่อคืนพี่นอนไม่หลับหนูว่าอ่ะ
หาเรื่องคุยหาเรื่องคุย
เพราะว่า แล้วเขาบอกว่าหนูเพราะอะไรอ่ะเพราะจิตมันไม่นิ่ง
คนบ้าแล้วเจอกันครั้งแรกบอกตัวเองจิตไม่นิ่ง
งงมาก ใช่ ใช่ค่ะ
ให้เขาถามไงฮะ
อ๋อ
เพราะเกิดเราตอบไปตรงๆเนี่ยปุ๊บมันจะจบเลยปุ๊บจะไม่มีอะไรคุยกันละ
จะได้มีเรื่องคุย
พี่สินช่วยพี่สินช่วยคุยกับ
เราต้องหาเรื่องคุย
จะแซวที่หน่อย
โอ้หน่อย
คุยไม่รู้เรื่อง
ให้แจ๊สช่วยดีกว่าแจ๊สช่วยสัมภาษณ์เขาหน่อยฮะ
ผมยังไม่ชินกับมันเลย
นะฮะ
ต้องใช้เวลา
เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วผมว่าในเรื่องนี้ก็ คู่นี้คงจะน่ารัก เหมือนคนหนึ่งอยู่ต่างดาวและคนหนึ่งอยู่ตรงกรุงเทพ
สนุกมากครับเขาจะทะเลาะกันตลอดเวลา แต่ทั้งที่แอบชอบกันอยู่
ในเรื่อง ซึ่งก็จริงๆแล้วจะเป็นความรักที่น่ารักที่บทหนักอยู่ที่เป้ต้องช่วยเขา
ใช่ครับผม
บอกใบ้ไว้เลยครับว่าคู่นี้เละเทะที่สุดเลย
เละเทะเลยครับใช้คำว่าเละเทะเขาเลยแหละครับ
ครับ
นะฮะอ้าวมาถึงคุณแจ๊ดบ้าง